สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันกอเก่าก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย กับ FC คนเลยนะครับ ความเพิ่นเป็นเลขสูตรคำนวณกับเลขความฝันมาในคลิปเดียวกันในงวดวันที่1มิถุนายน67นะครับ เพื่อนที่ได้ไหมก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งมวลในเกิดนนทิยา ได้แบ่งปันมาให้ พร้อมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสมาได้แต่ไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามประมาณนะครับ
FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณกับเลขความฝันของ FC คนเลยนะคะ FC คนเลยนี่จะบ่ให้เลขหลายตัวนะคะ แต่ละงวดให้หางเดียวนะคะ บางงวดกับเขาตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เป็นแบบนี้นะคะ เพิ่นให้เป็นแบบนี้ให้มี4มี9มี1สามารถวิ่งได้บนล่างนะคะ เลขออก90บนนะคะ เพิ่นให้หางเดียวคือ9779นะคะ เลขออก90นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะข้างบนหางเดียวแล้วก็เลขความฝันนะคะ เลขความฝันก็จะมี2คู่นะคะ กับฝันบ่หลายเลขกับบ่หลายนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ FC คนเลย งวดวันที่1มิถุนายน2567นะคะ
ท้องร้องก็ต้องห้ามใจ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าแม่
เป็นจังไดแม่โทรมารบกวนบ่
พ่อค่ะ
แนวทางงวดนี้เป็นความฝันหรือเลขสูตร
เทิงเลขอันสูตรเทิงเลขฝันจ้ะ
เอาสูตรก้อนแล้วตอนท้ายๆคลิปจังเว้าเลขฝันจ้า
จ้ะ เอาเลยบ่แม่
โอเค แม่พร้อมแล้ว
จ้ะอันได้สอง
2
ได้เจ็ด
7
ได้เก้าค่ะ
เลข9
ค่ะ
เป็นเลขติดบนล่างมันบ่
แม่นค่ะ
มี2มี7มี9เน้นตัวใด
เก้าค่ะ
เลขเก่ามาคือเก่าบ่
เก้ามาคือเก้า
เก่าบ่ไปไส
มา 79 979แบบแม่
ถ้า
มันคือดังมากเนี่ย
จับคู่นี้79 97คือเก่าแม่นบ่
จ้ะ
79 97แล้วเลขฝันเลขสูตรมีซ้ำนี่แม่นบ่
ค่ะ
แล้วเลขฝันฝันจังใดเว้าให้ FC ฟังนำแหน่ตอนนี้แม่ตั้งกล้องแล้ว
ฝันว่า เห็นปูอยู่เฮียนนี่แหละค่ะ ที่ปูคนที่เสียไปแล้วไหมคะแม่
ค่ะเพิ่นมาหยัง
เพิ่นก็ ย่างไปย่างมาน้ำรอบ้านนี่ล่ะฝันเห็นเพิ่นธรรมดาเนี่ยแล้วเพิ่นก็บ่ได้ปากได้เว้าอีหยัง
ค่ะ
มันก็หันหลังใส่
ถ้าฝันเห็นเพิ่นยามใดเลขมันมักจะออกตัวใด
ไม่90ก็9779นี่แหละค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้บอกเลขเฮาแม่นบ่
ไม่ค่ะ ไม่ได้บอกเลย อัน แต่ว่าอัน ฝันเห็นเพิ่นย่ำไหนนี่มันบ่ออก9009กับ9779
ก็เลยจะบอกว่าเลขความฝันให้ลงเป็น9009กับ7997แม่นบ่
จ้ะ
900 90เอ้าเป็นหยังสิบ่ออกก็สิบ่ออก09ตินี่เขียนบัดใดก็เขียนแต่09 09
จังแล้ว สัญจรเนาะ
แม่นเลขออกอยู่ไชนาทสิเป็นจั่งใดน้อ
ค่ะ
เลขดังเลขอั้นก็หลายหลาย
เพราะว่ามาตั้งแต่ตองวดแม่จ้ะแม่9779แม่
คือ9009ก็บ่มักหลายแม่นบ่เพราะว่ามันเป็นเลขเพิ่งออก ก็เลยมัก 7997แม่นบ่
แม่นค่ะ จ้ะ ที่ซื้อได้บ่บู้ดังคัก
ก็บ่แน่ ก็ซื้อ ช่วงนี้อาจจะได้มื้อเลขออกอาจจะซื้อบ่
แต่ว่าได้ลอตเตอรี่ไว้ ที่ใบ5ใบนี่ล่ะ79
ซื้อลอตเตอรี่ไว้5ใบมีแต่79แม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
หรือว่าซื้อโตกลับนำ
บ่ได้ซื้อตัวกลับจ้ะแม่ ซื้อแต่79 5ใบเลย
โอ้สรุปว่าเน้นนี่เน้น79เลยแม่นบ่
แม่นค่ะ เพราะว่ามันนั่นเลขสูตรน่ะมันมาของเก่ามันมักจะ
อืม
ได้79แม่
อืมคันเน้นก็เน้น79ถ้าฟันนี่ฟัน79เลยแม่นบ่คือตรงกันก็เลขตรงกันก็เลขฝัน
แม่น จ้ะ
เลขฝันฝันเห็นปู่ฝันเห็นปู่ยามใดบ่ออก90ก็ออก
จ้ะ
79 79 97หรือ 9009ก็มาตรงกันกับเลขสูตรเลขสูตรนี่ก็คือให้หางเดียวคือ7997ก็เน้น 79คือเก่า
จ้ะ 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 จ้ะ
จะมีคลิปนี้
เลขสูตรนี้
คะ
จ้ะเลขสูตรนี้ไอ้ บางครั้งมันก็มาทั้งสามตัวบางครั้งก็มาสองตัวจังซี่แม่
อืมก็บ่แน่
แล้วแต่จังหวะเฮามัก ว่าเฮาสิจับใส่ตัวใดตัวใดแหม
เอา อย่าบอกเด้อว่าเป็น279เลขสามตัว
มันตรงกับเรืออันนั้นบ่แม่นบอก เรืออะไรนะ7792
อืมก็มีส่วนคือกัน
แต่หนูมัก79
อืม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 เอา บ่มีโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะคลิปเดียวเลยเด้อเนาะ
จ้าบ่มีโค้งสุดท้ายหรอกจ้ะ
อาจจะคลิปเดียวเลยเพราะว่าอีกบ่กี่มื้อเลขก็ออกแล้วเอาให้ FC โชคดีนำเด้อ
จ้า จ้า
ให้คนเลยโชคดีนะคะ ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เด้อวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ FC คนเลยนะคะ เพิ่นก็ให้แนวทางแต่ละงวดนี่ให้บ่หลายโตนะคะ ให้น้อยๆนะคะ แนวทางของเพิ่นเข้าเป็นเข้าหลุดเป็นหลุดนะคะหลุดก็คือหลุดเข้าก็คือเข้านะคะ เพิ่นจะบ่ให้หลายโตสำหรับคนทุนน้อยนี่เหมาะสมนะคะนนทิยาว่าแนวทางของเพิ่นบ่หลายโตแล้วเพิ่นก็ถ้าฝันก็บ่ได้ฝันยาวฝันน้อยๆนะคะ แต่ว่าสำหรับคนทุนน้อยห้ามพลาดนะคะ แต่ว่างวดนี้นะงวดนี้อาจจะมีเก้าติดนะคะหลายหลายอาจารย์ให้มากกับมีแตะเก้านะคะกับมีส่วนคือกันนะคะ เลขทุกตัวสามารถเข้าได้หลุดได้นะคะ แต่ว่าเฮาทายทำให้เป็น แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะบ่มีผู้ใดรู้นะคะ ว่าเลขจะออกตัวใดนะคะ นนทิยากับทายทำให้เป็นแนวทางนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นแนวทางของ FC คนเลยนะคะ งวดวันที่1เมษา1มิถุนายน 2567 นะคะเพิ่นก็ให้เลขติดนะคะ เลขติดบนล่างนะคะเพิ่นให้มี2มี7มี9เน้นเลข9นะคะ จับคู่ให้กับ7997หางเดียวนะคะ ตัวตรงแล้วก็ตัวกลับเพิ่นก็เน้น79สำหรับความฝันนะคะ เพิ่นฝันเห็นปู่เพิ่นบอกว่าถ้าฝันแบบนี้ลักษณะนี้เลขบ่ออก0990ก็คือออก7997นะคะนนทิยาก็ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางคนเลยนะคะ ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สรุปเลขของ FC คนเลยนะครับสำหรับผมในถ่ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ FC คนเลย เลขสูตรคำนวณ กับเลขฝันนะครับงวดวันที่ 1 มิถุนายน 67 นะครับ เพิ่นไก่มาเลขสูตรนะครับ เพิ่นก็วิ่งให้2 7 กับ9นะครับเพิ่นก็เน้นที่เลข9วิ่งบนล่างนะครับเลขติดบนล่างครับ มาจับคู่นะครับของเลขสูตรนี่ก็เป็น7 9 9 7นะครับ เพิ่นก็เน้นให้ทั้งสองตัวนะครับเน้น7 9 9 7เลขวิ่งก็เน้นเลข9นะครับ สำหรับเลขความฝันนะครับ เลขความฝันนี่ก็ เพิ่นก็ตีไปได้9009นะครับ กับ9779นะครับเพิ่นก็เน้นให้9779นะครับ เลขความฝันกับเลขสูตรคำนวณตรงกัน นะครับ ไปครับบนล่างนะครับเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในถ่ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ